สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเจออาจารย์ yasothara อีกแล้วนะคะ อันนี้นะคะเป็นอิทธิพลพระพุทธศาสนาที่ถูกเผยแผ่มาในยุคอาณาจักรขอมโบราณนะคะ ไม่ใช่มีแต่เพียงศาสนาพราหมณ์ฮินดูอย่างที่เราเข้าใจเท่านั้นนะคะ ก็มีศาสนาพุทธนะคะ แบบมหายานที่เคยเผยแพร่เข้ามาก่อนหน้านั้น แล้วก็เสื่อมลงไปแล้วก็เจริญรุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่เราได้เห็นนี้นะคะก็จะเป็นพระพุทธรูปอยู่ในซุ้มเรือนแก้วนะคะ อยู่ในซุ้มนะที่ทำเป็นซุ้มๆ ถ้าเราไปนครวัดนครธมเนี่ยเราจะเห็นในลักษณะอย่างเนี้ยอยู่รอบปราสาทเนี่ยจำนวนมากหรือสร้างไว้บนกำแพงแก้วนะคะ ก็จะเป็นซุ้มๆนะจะเป็นการสลักพระพุทธรูปนะคะ ไว้ตามซุ้มต่างๆนะคะ ถือว่ามีความเป็นความสวยสดงดงามอย่างมากนะคะ แล้วก็เป็นชิ้นส่วนสำคัญที่บ่งบอกถึงบทบาทและก็อิทธิพลทางพระพุทธศาสนาที่เคยเผยแผ่เข้ามาในยุคอาณาจักรขอมโบราณนะคะ